สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดร.แต๋วก็จะมาใส่บาตรใส่บาตรพระนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบวัน เผาคุณแม่ประทวนเนียมณรงค์นะคะ ครบรอบ สิบสาม ปี ครบรอบ สิบสาม ปีแล้วก็มาทำบุญวันเสียชีวิตท่านศาสตราจารย์ดรสุชาติประสิทธิ์รัตศิลป์นะคะ พี่ดรแต๋วมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอาจารย์นะคะ ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ มาทำบุญนะคะ มาทำบุญค่ะ หนึ่งร้อยบาท เอาไว้ในกระเป๋าเลยนะ
ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
จ้า
ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เก็บให้ดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า วันนี้นะคะทำบุญแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวัน วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่ดรแต๋วไปทำไปใส่บาตรตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเผาคุณแม่ประทวนเนียมณรงค์นะคะ คุณแม่ประทวนเสียเสียชีวิตวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เผาวันที่ สิบสี่
น่าไปทำบุญ
เผาวันที่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ สิบสาม ปี ย่าง สิบสี่ ปีนะคะ แล้วก็ น้องปะน้อง
น้องพิง
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อพิง
น้องพิม
ค่ะน้องพิง
น้องพิง น้องพิง น้องพิงฝันดีมากเลยนะคะ แล้วน้องพิงเล่าให้ฟังว่าตัวเอง
ขนลุกอะ
ฝันว่าตอนตีสี่ ว่า
เลือด
เลือด เลือดจะเลือดเต็มตัวหรือว่าไม่ไม่ใช่เมนแต่เป็นเลือด
เต็มตัว เลือดเต็ม
วายแดงเถือก
เลือดเต็มตัวเราแบบกลัวมากเลือด เลือดเต็มตัวเต็มอะไรไม่รู้เมนหรือเปล่าแต่เลือดเต็มไหลออก
โอ้ไหลออกจากตัว
อืม
แล้วยังไงอีก
ใช่ไปทำบุญมา มานั่งดูถูกแล้วก็มาเช็ดเดินผ่านขนลุกขนลุกขนลุกทั้งหัวเลย
เหรอถ้าเดินผ่านที่แต่ว่าเหรอ
อ้าวมันเป็นคนมีเซนส์
อ่ะพอพอหลังจากเออน้องบอกว่าน้องพิงค์นะคะบอกว่าฝันว่าเลือดเต็มตัวเออเลือดเต็มตัวเลยแล้วทำไงต่อ
ทำนายทำนายให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ทำนายให้หน่อยนะเลือดเต็มตัวแล้วก็เราทำยังไงต่อ
อ้าวก็หาหาหาอะไรมาเช็ดหาผ้ามาเช็ดแล้วก็ว่านึกว่าตัวเองเป็นเมนจริงๆไม่ใช่ มันแบบน่ากลัวแหละแล้วฉันจะไปทำงานยังไงอะไรยังไงคิดไปหมดเลยอะค่ะ
อ๋ออ่า น้องบอกว่าน้องพิงค์บอกว่าหลังจากที่มีเลือดออกมาเต็มตัวนะพัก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 นะคะแดงเถือกก็เลยตกใจก็เลยไปหาผ้ามาเช็ดนะคะแล้วคิดว่าฉันจะไปทำงานยังไงแล้วก็ตื่นอ่าพี่ดรแต๋วจะทำนายเลยนะคะว่าการที่เลือดเต็มตัวเนี่ยการที่เลือดเต็มตัวนะคะก็คือวันบริจาคโลหิตโลกนะคะคือวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะน้องจะต้องไปซื้อเลขสิบสี่นะคะแล้วก็ไอ้ที่ผ้าเต็มตัวเนี่ยไอ้ไอ้ที่เอาผ้ามาเช็ดตัวเนี่ยจะเกี่ยวกับเจ้าหญิงกบนะคะเจ้าหญิงสิริวัณณวรีอ่าพระองค์ท่านนะคะประสูติวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบพระชนมายุสามสิบห้า ให้ไปซื้อเลขแปดหกสองนะคะแปดหกสองข้างล่างออกอ่าข้างล่างไปซื้อเลขสิบสี่นะคะแปดหกสองจะเกี่ยวกับ เจ้าหญิงกบนะคะงวดนี้จะเกี่ยวกับเจ้าหญิงกบนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วพี่ดรแต๋วก็ไปทำบุญทำบุญให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ บริจาคแล้วก็คนตาบอดนะคะเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนของคนตาบอดด้วยนะคะวันไม้เท้าขาวอ่าพี่ดรแต๋วก็ขอขึ้นคอนโดกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะนี่ น่ารักที่สุดแล้วเป็นคนที่ถักหมวกให้พี่ดรแต๋วนะคะหูสวยมากเลยเอาได้รับแล้วขอบคุณมากค่ะ
ไม่เห็นถ่ายก็ไปอย่างนี้
ยังไม่ได้เอาลงเลยตอนแรกอยู่ในกระเป๋านี่แหละแต่ยังไม่ได้ออกมาให้ดู ยังไม่รู้ว่าจะเจอ
สีเขียวเหนียวซับ
ขอบคุณมากค่ะคนนี้เขาเป็นคนฝันแม่นเขาเป็นคนฝันแม่นบ๊ายบายน้องพิงค์น้องพิงค์ชมพู อ่ะ
ตีสี่
ฝันตีสี่แล้วยังไงเอ่ย
ขนลุกอย่าว่าโกหกเรื่องจริงแล้วทีนี้ตัวเราก็แบบ คือเลือดมันออกเยอะหน้ามืด หน้ามืดเลือดออกเยอะก็ไปหาซื้อผ้าอนามัย ไปหาซื้อผ้า
อ๋อเป็นเมนใช่ปะ
ระหว่างทางก็อุปสรรคเยอะมากเลยกำลังไปเปลี่ยนในห้องน้ำห้องน้ำก็ทรุดลงไป แบบ โอ๊ยทำไมฉันเป็นอย่างนี้คือฉันทำงานไม่ได้แล้วใครจะไปแทนไอ้เราก็ห่วงงานนะ คือยืนยืนอยู่เนี่ยมันไหล ออก ดีไหมอ่ะ ไม่ได้ขี้นะเลือด
พี่รู้ วันเดือนปีเกิดอะไรจ๊ะ
เจ็ดตุลาหนึ่งแปด
อะไรนะ
เจ็ดตุลาคมหนึ่งแปดวัน
เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด
อังคาร อังคาร
วันอังคารอายุเท่าไหร่ดะ
น่าจะสี่เจ็ดนะ
อ่าฝันเมื่อคืนเนาะชื่ออะไรนะ
ชื่อพรประภา
อู้ชื่อเพราะจังเลยชื่อพรประภา
เออแสงสว่างแห่งความดี
นามสกุลแสงสว่างวงธานี
มนามสกุลสมวิจิตร
สมวิจิตร
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขนลุกนี่ ขนลุกเหมือนกัน
คือเวลาที่เราพูดเรื่องของเราอ่ะ เราเป็นคนที่แบบ ฝันแล้วแบบเป๊ะมาก รอบนั้นก็ออกสามตัวเจ็ดศูนย์แปด อันนั้นไม่ได้ฝันเลือดฝันว่า ที่เต็มที่นอนเลยเต็มตัวฉันเลยเต็มหัวเลยแล้วจะล้างยังไงจะล้างยังไงขี้นะ ก็ไปดูในตอนในฝันมันมี อะไรก็ไม่รู้สามศูนย์สี่แล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็เจ็ดศูนย์แปดตรงๆเลยสามตัว
เหรอ
ในทำนายฝันมันมีสามหาง นั่นแหละ
ชัวร์
ไม่ฝันบ่อย
เพราะเป็นคนฝันแม่น
จริง ไม่ฝันบ่อยขนาดฝันรถหายออกสามตัวเลยทะเบียนรถหกเก้าเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งเก้าวันนั้นที่ว่า